ไข่บ้าไปแล้ว ไข่ไก่ 6 ฟอง อยู่ที่ประมาณ 105 บาท หาร 6 17 บาท เดี๋ยวนี้ฟองละ 17 บาทแล้วเหรอ My God แต่ว่าไข่เนี่ยเป็นไข่ วันนี้หงนะคะ ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วนะคะ ที่โคนาดซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่ราคา 49 ยูโรค่ะ 49.81 นะคะ มาดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ประมาณ 50 ยูโรก็อยู่ที่ 1,500 1,600 นะ 30 กว่าเนาะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่โคนาดนะคะ โปรโมชั่นอันใหม่ของวันที่ 9 ถึงวันที่ 21 นะคะ วันนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ 49 ยูโรนะคะ ก็มีกระดาษทิชชู่นะคะ ยาสีฟันอันนี้ของเด็กถึง 6 ขวบของอาริต้า และอันนี้ก็ 7 ขวบขึ้นไปก็ของอารอนนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ ไข่ไก่อันนี้แพ็คหนึ่ง 6 ฟองนะคะ ที่นี่อยู่ที่ 2 ยูโรกว่าเนี่ยก็ประมาณ 60-70 บาท 6 ฟองนะคะ แล้วก็แพงไหมอ่ะ 6 ฟอง 70 ก็ 6 ประมาณ 10 บาทเนอะ ฟองละ 10 บาทนะ ฟองละ 10 บาท แล้วก็อาหารแมวนะคะ อาหารแมวนี้ซื้อมาเยอะเพราะโปรโมชั่น 4 กล่องอยู่ที่1ยูโร79นะคะ ก็แพงเหมือนกันเนอะ แล้วก็มีพาร์มิซานชีสนะคะ เนยนะคะ มอสซาเรลล่านะคะ เนสควิกค่ะ อันนี้ริต้ากินนะคะ เป็นโกโก้เนาะ ป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็มีซื้อ ketchup กับมายองเนสนะคะ ก็มีซื้อไก่มาค่ะ เดี๋ยวผมจะต้มซุป นี่เป็นอกไก่ อันนี้เป็นไก่เป็น filet 2 ชิ้นอยู่ที่4ยูโร27 อันนี้ซื้อมาเป็นชนิตเส้นเลยให้ริต้ากินได้ แล้วก็มีสับปะรดนะคะ อะโวคาโดค่ะ 2 ลูกค่ะ ขนมปังค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองวันนี้ซื้อน้อยนะ แต่ว่าเพิ่งจะคิดเพิ่งจะดูว่าไข่ไก่แพงว่ะ 6 ฟอง อยู่ที่ 2 ยูโรอ่ะ 2 ยูโรกว่า เกือบ 3 ยูโร ไข่ไก่เท่าไหร่วะ ไข่ไก่อยู่ที่ 2 ยูโร ลองดูไข่ไก่ดิ ปันนี่ฟินเช่ ketchup ไข่ไก่เท่าไหร่ นี่ไงโอว่า 299 299เดี๋ยวตีไป 3 ยูโรเนาะ 3 ยูโร สมมติคูณที่ 30 90 ก็10 บาทกว่า 12 บาทอ่ะ โอ้ ไข่ไก่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ได้แค่นี้นะคะวันนี้ 50 ยูโรค่ะมันไข่บ้าไปแล้ว ไข่ไก่ 6 ฟอง อยู่ที่ประมาณ 105 บาท หาร 6 17 บาท เดี๋ยวนี้ฟองละ 17 บาทแล้วเหรอ My God แต่ว่าไข่เนี่ยเป็นไข่แบบเขาจะเขียนไว้เลยนะคะ เป็น fly run ก็คือว่าให้มันปล่อยเดินได้อะที่ไม่ได้ล็อกอยู่ในล็อกอะมันก็เลยแพง เฮ้ย เพิ่งจะรู้ซื้อมาตั้งนานเนี่ย เมื่อก่อนจำได้ไข่ไก่มันเท่าไหร่เองเดี๋ยวนี้เมืองไทยไข่ไก่ฟองเท่าไหร่บอกมาด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้มัน 17 บาท 18 บาทแล้วอะโอ้ยเย่เย่ โอ้ยนี่แหละค่ะ เวลาอยู่เมืองนอกนะคะ มันก็จะแพง double ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้า เราจะไปทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะคะ